ขอบคุณพระเจ้าในเช้าวันนี้ที่เราจะมานมัสการพระองค์ผู้ทรงพระชนอยู่ พระองค์ผู้ทรงอยู่บนบัลลังก์และพระองค์ผู้ทรงฤทธานุภาพให้เรานมัสการพระเจ้าร่วมกันค่ะ
เปลวเพลิงลุกดุจดังพระเนตรของพระองค์ทรงเป็นนิรันดร์ในห้วงเวลา เสียงน้ำมากลายฟังคล้ายเสียงของพระองค์ แสงอาทิตย์กล้าดุจดังพระพักตร์ของพระองค์พระสิริชัยทรงเต็มโลกาพระบารมีเชิดชายาไม่อาจมีคำคำใด บรรยายขอพระเกียรติจงเป็นของพระองค์ ผู้ทรงประทับบนบัลลังก์ เปลวเพลิงลุกดุจดังพระเนตรของพระองค์ ทรงเป็นนิรันดร์ในห้วงเวลา เสียงน้ำมากลายฟังคล้ายเสียงของพระองค์ แสงอาทิตย์กล้าดุจดังพระพักตร์ของพระองค์พระสิริชัยทรงเต็มโลกาพระบารมีเชิดชายาไม่อาจมีคำคำใด บรรยายขอพระเกียรติจงเป็นของพระองค์ ผู้ทรงประทับบนบัลลังก์ พระสิริชัยทรงเต็มโลกาพระบารมีเชิดชายาไม่อาจมีคำคำใด บรรยายขอพระเกียรติจงเป็นของพระองค์ ผู้ทรงประทับบนบัลลังก์ พระสิริชัยทรงเต็มโลกา พระบารมีเชิดชายอย่างไม่อาจมีคำบรรยาย พระสิริชัยทรงเต็มโลกาพระบารมีเชิดชายอย่างไม่อาจมีคำคำใด บรรยายขอพระเกียรติจงเป็นของพระองค์ ผู้ทรงประทับบนบัลลังก์ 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 ผู้ทรงประทับบนบัลลังก์
ฮาเลลูยาพระเจ้า ขอพระองค์ทรงครอบครองหัวใจของเรา ที่เรานั้นจะนมัสการพระองค์แต่เพียงผู้เดียว
พระองค์ทรงเป็น องค์สันติราช ทรงช่วยขยามต้องการ ทรงเป็นความหวังผู้ฟื้นใจข้า ข้าจึงกลมกับพระองค์ ทุกครั้งพระองค์เฝ้ามองอยู่ ทรงช่วยข้ารอดปลอดภัย ข้าจึงนมัสการด้วยสุดใจ แส่ทรงสรรเสริญพระองค์ พระองค์ผู้เดียวคู่ควรพระสิริ พระองค์ผู้เดี ยวสมควรสรรเสริญ เรานมัสการเทิดทูนพระบิดา เราปรารถนา อยากชมพระพักตร์พระองค์ผู้เดียวคู่ควรพระสิริ พระองค์ผู้เดียวสมควรสรรเสริญ เพราะเรารักพระองค์ เราจึงยกพระนาม พระองค์ พระองค์ทรงเป็น องค์สันติราช ทรงช่วยขยามต้องการ ทรงเป็นความหวังผู้ฟื้นใจข้า ข้าจึงก้มกราบพระองค์ ทุกครั้งพระองค์เฝ้ามองอยู่ ทรงช่วยข้ารอดปลอดภัย ข้าจึงนมัสการด้วยสุดใจ แส่ทรงสรรเสริญพระองค์ พระองค์ผู้เดียวคู่ควรพระสิริ พระองค์ผู้เดียวสมควรสรรเสริญ เรานมัสการเทิดทูนพระบิดา เราปรารถนา อยากชมพระพักตร์พระองค์ผู้เดียวคู่ควรพระสิริ พระองค์ผู้เดียวสมควรสรรเสริญ เพราะเรารักพระองค์ เราจึงยกพระนามพระองค์ผู้เดียว คู่ควรพระสิริ พระองค์ผู้เดียวสมควรสรรเสริญ เรานมัสการเทิดทูนพระบิ ดา เราปรารถนา อยากชมพระพักตร์พระองค์ผู้เดียวคู่ควรพระสิริ พระองค์ผู้เดียวสมควรสรรเสริญเพราะเรารักพระองค์ เราจึงยกพระนามพระองค์ผู้เดียว พระสิริ พระองค์ผู้เดียวสมควรสรรเสริญ เรานมัสการเทิดทูนพระบิดา เราปรารถนา อยากชม พระพักตร์ พระองค์ผู้เดียวคู่ควรพระสิริ พระองค์ผู้เดียวสมควรสรรเสริญ เพราะเรารักพระองค์ เราจึงยกพระนาม พระองค์ เพราะเรารักพระองค์ เราจึงยกพระนาม พระองค์
ครับเรายกพระนามพระเจ้า พระองค์ผู้ทรงเป็นความจริง พระเยซูคริสต์ได้ทรงตรัสว่าเราเป็น ทางนั้น เป็นความจริงและเป็นชีวิตไม่มีผู้ใดไปถึงพระบิดาบนสวรรค์ได้นอกจากมาทางเรา พระองค์ทรงบอกว่าเราเป็นความจริงและความจริงนี้แหละจะทำให้เราทั้งหลายเป็นไท สำหรับคำเทศนาในวันนี้ ความจริงปลดปล่อยเราให้เป็นไท โลกนี้มีคำหลอกลวง มีสิ่งที่เป็นเรื่องโกหกมีทั้ง fake news ข่าวปลอมข่าวจริง ฉะนั้นแบงค์ปลอมแบงค์จริง โทรศัพท์ที่มาจากองค์กรหน่วยงานจริงและหน่วยงานปลอมอาจจะเป็น call center ที่มาหลอกลวง นะครับข่าวต่างๆฉะนั้นเราจึงต้องเลือก และ พิจารณา หาสิ่งที่เป็นความจริงวันนี้เราจะมาฟังสิ่งที่เป็นความจริงพระวจนะของพระเจ้าได้บอกถึงความจริงว่าความจริงปลดปล่อยเราให้เป็นไท เราอาจจะได้ยินมาว่าเราเกิดมาในโลกนี้เพื่อใช้ กรรมเก่าของชาติปางก่อน โลกนี้คือการใช้เวรกรรม โลกนี้คือความทุกข์แต่ความเป็นจริงคือเราเกิดเพียงครั้งเดียวพระเจ้าถักทอเราตั้งแต่ในครรภ์มารดาและพระองค์อยากให้เราอยู่ในโลกนี้อย่างมีความสุขมีสันติสุขมีรอยยิ้มมีเสียงหัวเราะแล้วก็ให้ใช้วันแต่ละวันในชีวิตของเรานั้นที่เป็นชีวิตอนิจจังเนี่ยอย่างชื่นชมยินดีฉะนั้น แล้วเราจะมีความสุขได้อย่างไรวันนี้ พระวจนะพระเจ้ามาถึงเราว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นความจริงและจะทรงปลดปล่อยเราให้เป็นไท เราเป็นผู้ที่ถูกสร้างโดยพระเจ้า คำหลอกลวงคือเรามาจากวิวัฒนาการของสัตว์เซลล์เดียวจากอะมีบาสัตว์เซลล์เดียวกลายเป็นมนุษย์วานรลิงแล้วก็กลายเป็นคนแต่ความจริงคือเราไม่ได้มีวิวัฒนาการเราถูกสร้างมาเพราะฉะนั้นพระเจ้าได้พูดถึง ในพระธรรมปฐมกาลจุดเริ่มต้นของโลกนี้โลกนี้ไม่ได้เกิดจากการระเบิดบิ๊กแบงและก็เย็นลงแล้วสิ่งมีชีวิตก็เกิดขึ้นมาเองแต่โลกนี้จะเกิดจากการทรงสร้างของพระเจ้าเพราะฉะนั้นในปฐมกาลบทที่หนึ่งข้อยี่สิบเจ็ดพระเจ้าจึงทรงสร้างสิ่งต่างๆและทรงสร้างมนุษย์ขึ้นมาตามพระฉายาของพระองค์มนุษย์ถูกสร้างมาให้มีลักษณะสติปัญญามีความรักมีจิตวิญญาณเพราะพระเจ้าทรงใส่วิญญาณของพระองค์นั้นเข้าไปในร่างกายที่เป็นเรือนดินของมนุษย์คู่แรกทำให้เราทั้งหลายนั้นมีจิตวิญญาณที่เป็นเหมือนพระองค์ตามพระฉายาของพระองค์นั้นพระองค์ทรงสร้างขึ้นมาเป็นมนุษย์ให้เป็นชายและหญิง เห็นไหมครับพระเจ้าทรงสร้างเราขึ้นมาตามพระฉายาของพระเจ้าและสร้างเราขึ้นมาให้เป็นผู้ที่มีสติปัญญามีความสามารถเป็นผู้ที่ครอบครองทุกสิ่งปกครองสิ่งต่างๆพระเจ้าทรงโปรดให้เรานั้นครอบครองฝูงปลาในทะเลในปฐมกาลบทที่หนึ่งข้อยี่สิบแปด เจ้าทั้งหลายจงมีอำนาจเหนือแผ่นดินจงครอบครองฝูงปลาในทะเลฝูงนกในอากาศ สัตว์ที่เคลื่อนไหวบนแผ่นดินทั้งหมดนี่คือสิ่งที่พระเจ้าให้ฉะนั้นมนุษย์จึงไม่ใช่ไม่ใช่สิ่งมีชีวิตที่วัฒนาการขึ้นมาจนเราสามารถที่จะเป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็นสัตว์ประเสริฐและมีความสามารถเหนือสัตว์ทั้งปวงซึ่งไม่ใช่ความจริง นะครับความจริงคือสิ่งต่างๆนั้นถูกสร้างมาเตรียมไว้แล้วสิ่งสุดท้ายที่พระเจ้าสร้างขึ้นมาก็คือพวกเราคือมนุษย์และพระองค์ยกให้เราทั้งหลายเป็นผู้ที่ครอบครองเราจึงมีสิทธิอำนาจในการครอบครองทั้งหมดสิ่งเหล่านั้นและพระเจ้าอยากให้เรานั้นดำเนินชีวิตอยู่โดยที่ มีความสุขมีสติปัญญาพระเจ้าให้สติปัญญากับเราพระองค์ให้ สิทธิอำนาจกับเราฉะนั้นพี่น้องครับ เราจะไม่มีมาถึงจุดที่เรียกว่าคิดไม่ออกหรือไม่มีหนทางพระเจ้าสร้างเราขึ้นมาให้เป็นเหมือนอย่างพระเจ้าที่มีการคิดแก้ปัญหาและก็มีคำตอบเสมอ ยิ่งถ้าเรามีพระเจ้าเราจะสามารถฝ่าฟันอุปสรรคสิ่งต่างๆได้ฉะนั้นอย่า ฟังคำหลอกลวงหรือเฟกนิวที่บอกว่าเราไม่มีทางออกหรือชีวิตมาถึงทางตัน พี่น้องครับพระเจ้าให้สติปัญญาเราและที่สำคัญที่สุดคือพระองค์ยังให้สิทธิอำนาจเราสามารถมีอำนาจเหนือโลกนี้แต่เราสูญเสียอำนาจนั้นไปเพราะเราขาดจากพระเจ้าแทนที่เราจะเชื่อฟังพระองค์เรากลับไปเชื่อฟังศัตรูของพระเจ้าคือมารซาตานและมารซาตานนั้นก็ได้เข้ามามีอำนาจเหนือเราทำให้เราอยู่ภายใต้การกลัวฉะนั้นสำหรับ christian แล้วหรือคนที่กลับมาหาพระเจ้าคืนดีกับพระองค์นั้นเรามีสิทธิอำนาจเราจึงไม่ต้องกลัวเรื่องโชคชะตาหมอดูมาทายทักหรือปีนี้เป็นปีชงหรือวิญญาณต่างๆที่บอกว่าที่นั่นผีดุผีเฮี้ยนพี่น้องครับพระเจ้าทรงโปรดให้เรามีสิทธิอำนาจเราจะเป็นไทยไม่ต้องอยู่ภายใต้ ความกลัวเราไม่ต้องไปสะเดาะเคราะห์เราไม่ต้องไปทำ แก้ปีชงอีกต่อไป นะครับเราไม่ต้องกลัว ว่าตายไปแล้วเราจะไปที่นรกบึงไฟเพราะว่าพระเจ้าทรงรับเราเป็นลูก และเรากลับคืนดีกับพระเจ้าพระองค์ทรงลบบาปของเราทิ้งไปทั้งหมดและพระองค์ทรงนับว่าเราเป็นบุตรเป็นลูกแห่งความชอบธรรมของพระเจ้าพระองค์ทรงรักเราและเตรียมแผ่นดินสวรรค์ไว้ให้กับเราเป็นมรดกเมื่อเราจากโลกนี้ไปนั่นคือความจริงความจริงที่ทำให้เรานั้นเป็นไทยไม่ต้องอยู่ภายใต้ความหลอกลวงและ ข่าวที่เป็นความเท็จอีกต่อไปและเมื่อเรามีความจริงของพระเจ้าเราจะรู้สึกว่าเรามีเสรีภาพเรามีอิสระงั้นการมาหาพระเจ้านั้นทำให้เราปลดปล่อยจากพันธนาการแห่งความกลัว พันธนาการแห่งการวิตกกังวลในชีวิตเรามีเสรีภาพและพร้อมที่จะดำเนินชีวิตอยู่ในโลกนี้ด้วยความสุขด้วยความชื่นชมยินดีและด้วยสันติสุขที่พระเจ้าประทานให้เราไม่ต้องกลัวความตายอีกต่อไป คนนั้นที่อยู่ในความกลัวเนี่ยไม่รู้จักความจริงเขาจะกลัวตายแล้วจะไปไหนต้องตกนรกหรือจะต้องเวียนว่ายตายเกิดกลับมาใหม่แต่ในความจริงพระเจ้าคือเมื่อเราจากโลกนี้ไปจิตวิญญาณเราที่อยู่ในร่างกายนี้ซึ่งเป็นร่างกายเพียงชั่วคราว วิญญาณเราเป็นอมตะ วิญญาณออกจากร่างไป พระเจ้าเตรียมร่างกายใหม่สำหรับสวรรค์และเราจะอยู่ที่นั่นตลอดนั่นคือความจริงเราจะไม่กลับมาเวียนว่ายตายเกิดในโลกนี้อีกต่อไปแล้วเพราะว่าวันหนึ่งโลกนี้ก็จะถูกพระเจ้าทำลายด้วยไฟและโลกนี้จะไม่มีอีกต่อไปแล้วเราจะเกิดที่ไหนอีกล่ะนะฮะฉะนั้นความจริงคือเราจะไม่กลับมาเกิดวิญญาณเราออกจากโลกนี้จากร่างกายนี้เรามีร่างกายใหม่ที่พระเจ้าเตรียมไว้ให้และขณะที่เราอยู่ในโลกนี้พระองค์ทรงรับเราเป็นลูกของพระองค์และพระองค์ทรงอยู่เคียงข้างเราพระองค์ให้สิทธิอำนาจกับเราที่จะดำเนินชีวิตด้วยความสำเร็จและพระเจ้าที่อยู่ในเรานั้นทำให้เรามี สิทธิอำนาจไม่ต้องกลัวสิ่งใดนะฮะเมื่อเรากล่าวห้ามสิ่งใดสิ่งนั้นก็ถูกกล่าวห้ามเมื่อเราอนุญาตสิ่งใดสิ่งนั้นก็ถูกอนุญาตนั่นคือความจริงที่พระเจ้าทรงมอบกุญแจแห่งสิทธิอำนาจนั้นให้กับเราฉะนั้นให้เรากลับมาหาความจริงความจริงทำให้เราเป็นไทยขอพระเจ้าอวยพรครับ